โอ้ย
เอ้า
เอ้า จำปี
หึ
อยู่บ้านพอดีตั่วนี่
เออ
เฮ็ดหยัง
ว่าสิเอาบีไอสตาร์เข้าไปเก็บในห้อง
โอ้ เบียร์สตาร์บ่
เออ
ของผู้ใดฮึ
ของบุญมาพันดวง
โอ้ อั่น พ่อใหญ่อยู่สวนบ้านเลาก็กินอยู่
เออ ข้อยซื้อมาแต่ศูนย์บุญมาพันดวงยานี่
บำรุงสายตาติหนิ
แม่น
เออ
ทวดข้อยก็กิน
นั่นล่ะ แม่นบ่
อืม
ดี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  อั่น ไปไสบุนี่
บ่ได้ไปไสแหล้วอยู่บ้านนี่ล่ะ
ว่าสิมาเสนอ ฮะ
เดี๋ยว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  ปัดปัดปัดปะติโธ่ ใส่สูท ใส่กางเกงยีนส์เหน็บใน ใส่เกิบโบกอย่างดี ขาดแต่เน็กไทเนาะอ้ายเนาะ
หนัง โอ๊ย สไตล์เกาหลีเขาจั่งซี้ล่ะ
เออ อย่าฟ้าว
แม่นหยัง
ข้อยคือได้ยินข่าวเจ้าไปเฮ็ดงานเกาหลีบ่
แม่น
คันว่าไปเฮ็ดงานเกาหลี เอ้า นับแต่มื้อเจ้าไปฮอดมื้อนี้ คือหาแต่ได้สามเดือนหนึ่งอ้าย
โอ๊ย ก็ มันก็ต้องมาล่ะเนาะ เรื่องมันยาวบ่อยากเล่าปานใดวะ
นี่ มีเวลาเบิดมื้อมื้อนี้เว้าให้ฟังแหน่
อยากฟังบ่
เออ
มันคือจั่งซี้ดอก ไปเฮ็ดงานเกาหลีนี่ล่ะ ยืมเงินหมู่บ้านไปหลายแสนอยู่ <chuckles> ว่าสิไปรวยหั้นล่ะ
ป๊าด เออ
พ้อหมู่ดียังวะ ไปฮอดก็คิดว่าสิพาไปเฮ็ดงานใน หรู หรูเนาะเห็น
โอ้ยเบิ่งสูทแหน่พู้นน่ะ
เบิ่งหนังเกาหลีหลายอะนะ
เออ
ต้องใส่สูทต้องเกิบ ไปฮอดบ่แม่นซั้นแหล้วอีแม่เอ๋ย
เป็นหยัง
ปลูกผักหั้นแหล้ว
ผู้ใด
การเกษตร
เออ
หอมหัวใหญ่
อือ
เก็บกะหล่ำพร้อม
ว้าย บ่ได้ใส่สูทผูกไท
อือ
โอ๊ย
เกิบบูตกับเสื้อแขนยาวลายสก๊อต
เออ เอ้า
หือ
การไปเฮ็ดงานนี่ก็ต้องไปโดนโดนบ่แม่นบ่เป็นปีสองปีพู้นเดะล่ะอ้าย ข้อยเห็นเขาไปน่ะ
โอ๊ย ปีสองปีหยัง ลักไปยังวะฮ้วย
ว้าย
ได้สองเดือนกับสิบมื้อ
เอ้า แล้วอีกที่เหลือเดะซั้นน่ะ
ติดคุก ตม.
ว้าย ติดคุกพร้อม
อือ
โอ๊ย นั่นล่ะ การไปเฮ็ดการเฮ็ดงานข้อยสิบอกเด้อ
เป็นหยัง
ต้องไปถูกกฎหมาย
เออ
เออ ให้กรมแรงงานนี่เขาส่งไปต่างประเทศน่ะ เจ้าอยากไปประเทศใดเจ้าเลือกเอาโลด
โอ๊ย ก็คิดว่าหมู่มันแนะนำนี่ล่ะ ก็เลยไปนำเขา
เฮ้ย
ว่าเป็นหนี้อ้อมบ้านอยู่นี่ กลับมาก็เลย
เออ
มาหาขายอสังหาริมทรัพย์นี่ล่ะ
ป๊าดติโถ่
เออ
นี่ล่ะอ้ายเจ้านี่กูดเลย
อ้าว อืม
ขยันคักแท้เนาะ กลับมาก็หาการหางานเฮ็ดนี่ล่ะ คนขยันไม่มีวันอดตาย
คิดว่าจั่งซั้นล่ะ
เปอร์เซ็นต์การ เนี่ย ขายอสังหาริมทรัพย์นี่บ่แม่นน้อยน้อยเดะ
ก็ถามว่าเปอร์เซ็นต์บ่ ก็บ่ได้เปอร์เซ็นต์ดอก แต่ว่ามันขายได้คือสิ คือสิได้หลายอยู่ดอกเบิ่งทรง
เออ
อันนี้เป็น รถ
เออ
พร้อมพรบภาษีครบเลย
รถหยังนี่
ไอ้รถกระบะอะถือไว้
กระบะ
อันนี้เป็นรถเก๋ง
อันนี้รถเก๋ง
ครับ อันนี้เป็นโฉนดพร้อมโอน
เออ
หั่นล่ะ
พร้อมโอนเลยบ่
เออ จะได้กะฝากนะ
เอ้าอันนี้ของไผนี่
ของเรานี่แหล้ว
เฮ้ย คือสิเอามาขายคือบ่เก็บไว้
เอาขายตั่วสิมีเงินใช้หนี้ค่าเดินทางไปเกาหลีว่าหั้นเดะ
เฮ้ย
เกือบล้าน ซื้อช่วยแหน่
ฮึ
เอ้า อสังหาริมทรัพย์แหม
บ่บ่เอาไว้โลด
เอ้า บ่ซื้อช่วยกันแหน่บ่
อ้าย
ฮะ
เจ้ายังเฮ็ดอาชีพเก่าบ่
เป็นหยัง
งัดบ้านนี่แหล้ว
เซาเป็นโจรแล้ว
เอาบ่
บ่ซื้อแหน่บ่
ฮึ
ซื้อช่วยแหน่